แถวบ้านผมครับแถวบ้านผม บ้านนาเวียงแกครับ ตรงข้ามครับสปปลาวนะครับทางนี้ อิหยังเขาเอิ้น อ๋อติหินติงเบ็ด พวกเบ็ดไอ้เพียกเบ็ดเพียนหม้อกันครับพี่น้อง ก็มีลองมาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนา ก็สิเลยไปเบิ่ง อ่าน้ำโขงครับ น้ำโขงซึ่งอยู่ อ่าใกล้ๆกับนาผมนี่แหละครับ เป็นบริเวณ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ่ได้ค่อยได้มานาดอกผมก็ได้ <laughs> นานๆมาเทื่อหนึ่งครับ ก็ได้เข้าไป เก็บภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ริมโขงมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ มาเลาะเบิ่งวิวทิวทัศน์ แถวแถวเลียบริมโขงอ่าแถวแถวบ้านผมครับแถวแถวบ้านผม ทางหลังผมนี่ครับ อ่าช่วงที่มายามฝนนั้น น้ำขึ้นหลายวิวมันก็เห็นบ่ชัดครับแต่นี่เห็นชัดเลยครับพี่น้อง เป็นเกาะเป็นดอน อีกฝั่งทางนั้นจะเป็นทางสปปลาวครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกลเลยทีเดียว น้ำลดช่วงน้ำลดครับบรรยากาศดีขนาดเลยช่วงนี้นะครับ ทางมุกดาหารเนี่ยทางผมไกลๆครับ ครับ เป็นบรรยากาศ วิวริมโขงครับครับ มองเห็นได้ไกลเลยทีเดียว วิวทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำโขงนี่ครับ ฝั่งบ้านผมครับทางนี้ บ่ค่อยได้ลงมาครับทางนี้ก็ได้บ่ค่อยได้ลงมา เป็นวิวทิวทัศน์สวยบรรยากาศดีเลยทีเดียว เบิ่งเพิ่นเลี้ยงอิหยังครับนี่ เลี้ยงปลาบ่เลี้ยงหยัง อืม หาคือบ่เห็นปลาล่ะ นี่ เลี้ยงปลาหรือเลี้ยงกุ้งเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน อืม เป็นอ่างครับเป็นอ่างครับ เป็นบรรยากาศ วิวทิวทัศน์สองฝั่งโขงครับนี่ครับ มีเรือไทบ้านนำครับ เพื่อหาอยากหากินของชาวบ้าน ลมพัดว่อยว่อยเลยทีเดียวครับพี่น้อง ลมพัดว่อยๆเลยทีเดียว ครับ บรรยากาศดีขนาดเลยครับ มาเลาะเบิ่งเลาะชมยาม อ่า ช่วงน้ำลดครับช่วงน้ำลด นี่ก็สิเป็นเรือหาอยากหากินของไทบ้านครับอันนี้ก็ ผมย่างลอง มา ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เป็นเรือโตงเรือมอง อันนี้มองครับมอง เป็นมองของไทบ้านครับนี่ครับ เป็นเรือหาอยากหากิน ของไทบ้านชาวประมงครับครับ อ๋อนี่ครับ ลมมาพัดว่อยๆเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ บรรยากาศริมฝั่งโขงครับพี่น้อง ลมพัดว่อยๆขนาดเลย ถือว่าน้ำเริ่มใสแล้วน้ำก็ได้ ใสสะอาดแล้วเพราะว่า อ่าฝนหยุดตก อีกอย่างมันก็สิเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง ลมพัดมาทางฝั่งสปป ขามมาทาง ฝั่งไทยนี่เย็นสบายเลยแหละ เย็นสบายดีเลย ช่วงเพิ่นเฮ็ดเขื่อนสิมีแต่หินครับแถวนี้ แต่ช่วงนี้มีดินมาเกาะแน่แหละครับ มีดินมีหยังมาเกาะแน่แล้ว เริ่มสิ กลับเข้ามาสู่สภาพปกติแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศ ตามธรรมชาติครับ <laughs> นี่ก็สิเพิ่นเฮ็ดบันไดไว้ให้ลงมา อ่า หมองลงลงท่าเรือครับท่าเรือ นี่ครับ น้ำโขงช่วงมันขึ้นก็ขึ้น ยามฮอดปีได้พี่น้อง ช่วงน้ำขึ้นหลาย นี่ครับ มีบันไดขึ้นครับพี่น้อง นี่สิพาเราไปอีกหมองนึงครับ ย่างขึ้นพระสำนิกก็เมื่อยแล้วครับผมมาได้ <laughs> มุมนี้ก็สิเป็นมุมริมเขื่อนครับพี่น้องมุมริมเขื่อน สำหรับเอ่อ วิ่งออกกำลังกายยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ของพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงที่อยากมา วิ่งออกกำลังกายกัน นี่ครับตามริมเขื่อนนะครับพี่น้อง ตามริมเขื่อน <laughs> นี่ครับ ชมวิวทิวทัศน์ไปพร้อมออกกำลังกายไปนำครับ เป็นวิวริมเขื่อนแถวบ้านนาเวียงแก่ครับ นาเวียงแก่ ก็เป็นบ้านผมแหละครับแต่บ่ค่อยได้ลงมาผมก็ได้ วิวสวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง สวยเลยทีเดียว ตรงข้ามกับ อ่าบ้านหยังบ่บุผมก็ได้จำบ่ได้คือกันนะ ตรงข้าม แต่พี่น้องไปมาหาสู่กันอยู่ครับ อ่าหมายถึง หาปูหาปลา มาใส่เบ็ดใส่หมอง <laughs> ตาม ลำน้ำโขงคือกันครับพี่น้อง ตามลำน้ำโขงคือกัน หาอยากหากินคือกันครับพี่น้อง บรรยากาศเดินชิวๆครับพี่น้อง เดินชิวๆอยู่ริมเขื่อน เขื่อนริมโขงนี่ครับ มองไป อยู่มองไปทางไหน ยังสวยครับพี่น้อง มันอากาศครึมๆแน่มันก็มองเห็นบ่ไกลปานใดครับ มองเห็นบ่ไกลปานใด นี่ครับ เป็นวิวทิวทัศน์ของริมเขื่อนครับ ริมเขื่อน มองนี่ อ่ามองแล่นออกกำลังกายครับเป็น กำลังกายของ พี่น้อง นี่แหละที่บ้านเฮานี่แหละครับ มองหาอยากหากินครับ <laughs> นี่ครับ อยู่ทิวทัศน์สวยเลยทีเดียว นี่ครับ มองเห็นไปทาง ฝั่งสปปแล้วก็ฝั่ง ทางมุกดาหารได้ครับทาง มองตลาดอินโดจีน อันนี้จะเป็นฝั่งสปปครับสปปลาว ฝั่งนั้นจะเป็น ฝั่งตลาดอินโดจีนทางมุกดาหารครับทางนั้น โอ้อันนี้สิเป็นท่อน้ำโอ้มองระบายน้ำครับท่านนี้ ท่อมองระบายน้ำ น้ำไหลจากให้จากหน้าเพิ่นครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเป็นเดินครับตั้งนี้เป็นเดิน เดี๋ยวให้เดี๋ยวหน้าเลย ก็ สบายละงัวควายไปผูกตามตรงให้ตรงหน้านะครับ โอ้หมากอีหยังนี่ โอ้หมากตัวแห่ ต้นหมากตัวแห่ครับพี่น้อง ต้นหมากตัวแห่แต่ยังบ่มีหมาก <laughs> เห็นแต่ดอก นี่ครับ อืม ชมวิวทิวทัศน์ ไปเรื่อยๆตามฝั่งแม่น้ำโขงครับ หญ้าเนี่ยเกิดเองนะครับอันนี้หญ้า เกิดเองบ่หรือว่าคนมันเหน็บไว้ครับ อย่างมันไทบ้านเอามันเหน็บไว้อยู่นะครับเป็น แถวไว้ครับนี่ อ๋อเอามันเหน็บไว้แล้วมันขึ้น ขึ้นแล้วสิเอาดินมา ให้ดินมันมาเกาะครับ เบิ่งทรงอาจจะเป็นแบบนั้น เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ตอนเพิ่นเฮ็ดเขื่อนใหม่ๆนี่ มันสิมีตั้งแต่ มีแต่หินครับมีแต่หิน อันนี้เพิ่นเอาหญ้ามาปลูกไว้แล้วก็ ยามน้ำขึ้นน้ำหยังมาดินมันสิมา เกาะแล้วก็ให้มันเป็นดินเวลานั้น เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนได้ครับ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งทางนั้นดินดินมาเกาะแล้วครับทางนั้น ที่แล้วแล้วแล้วก่อน ฝั่งนี้เพิ่งแล้ว ปีกายนี่โอ้ปีที่แล้วผมก็ได้ ปีสองปีนี่แหละครับ จำบ่ผิดก็ได้ ครับ ฟังเสียงลมว่อยๆเลยครับพี่น้อง เสียงพัดมาจากฝั่งสปปครับ เป็นบรรยากาศริมโขงครับริมโขง บ่ได้มาเลาะจักเทื่อผมก็ได้ อยู่ใกล้ๆบ้านผมได้บ่ได้มาเลาะ <laughs> ถือว่ามาเลาะเก็บภาพบรรยากาศ สัญญาม ปลาถือม่องอิหยังถือตรงถือม่องก็แถวๆนี้แหละครับพี่น้อง ไหลๆกันแถวนี้แหละ ใส่ม่องใส่เบ็ด หว่านแหตามขั้นหินประมาณนี้ครับ เป็นบรรยากาศ หาอยากหากินแบบ ชาวบ้านครับแบบบ้านๆ บ้านหาอยากหากิน อยู่สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ทางฝั่ง อ่า ไฮ่นาของชาวบ้านครับ เขามาทางนี้ก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะเขามาแต่น้ำมอเตอร์ไซค์ครับรถใหญ่อาจจะเขายาก ครับ เพราะไฮ่นาเพิ่งกำลังแล้ว ส่วนมากมอเตอร์ไซค์สิไปง่ายครับ เรือของแต่บ้านก็สิเป็นหม่องเป็นหม่องเป็นหม่องไปครับเป็นร่วง ร่วงเรือไปเลยครับพี่น้อง สามารถ อันนี้ เลาะยางหากันได้ครับ เลาะเล่นเลาะเที่ยว ยังโอ้เป็นเครือ หญ้าตายครับเป็นสี <laughs> สีใหม่ๆครับสีใหม่ๆ เป็นสีใหม่เป็นเครือเป็นเครือตายครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ลมพัดโว้ยๆเลยทีเดียว มองเห็นไกลๆเลยแถวนี้ครับ เป็นจุดชมวิวอีกหม่องหนึ่งครับ จุดชมวิวหม่องหนึ่ง นี่สิย่างไปหม่องเถียงหน่อยครับ <laughs> เถียงน้องแถวบ้าน เฮ็ดหม่องคอยทา เฮ็ดหม่องล่วงม่องครับ เป็นเรือตรงเรือม่องล่วงม่องครับ ยามปลาถือม่องก็สิ อ่า มา ตึกตรงไล่มองแถวๆนี้แหละครับ บรรยากาศวิถีชีวิต ชาวริมโขงครับ หาอยากหากินตามสายน้ำครับ ถือว่าสมัย ก่อนเนี่ยหลายปีก่อนเป็นป่าเลยครับตอนนี้ ป่ากล้วยป่ากฐินป่า อิหยัง หลายๆอย่าง บักพร้าวบักขามบักม่วง ตอนนี้เขื่อนมาแล้วครับ มีนายทุนมาซื้อแน่แล้วก็ ชาวบ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแน่ครับ ครับ สังเกตเบิ่งเรือครับพี่น้อง เรือจอดแถว เรือตึกตรงไหลหมอก ครับ เบิ่งไทบ้าน ปลูกอิหยัง ปลูกบักพริกอ๋อเบี้ยบักพริกขึ้นแน่นอนแต่ว่า โอ้สวยเลยทีเดียว เป็นเบี้ยบักพริกครับพี่น้อง สวนบักพริก ปลูกสลับกับบักพร้าวครับ บักพร้าวบักพริก โอ้ขยันเป็นขยันเลย ครับ ไปไสน้อเจ้าของเพิ่นเนาะ โอ้ ปลูกเบี้ยบักพริกน่าจะเป็นบักพริกพันธุ์ครับพี่น้อง โอ้คักอีหลี สวนเถ้าแก่สิ้นครับ สวนเถ้าแก่สิ้น ปุ๋ยขี้งัวนะครับเพิ่นใส่โอ้ ใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยแบบ ธรรมชาติครับปุ๋ยธรรมชาติ นะครับ ปลูกผักปลอดสารเคมีครับเนี่ย อืม ผักสลัด กับมะข้าวโพด ปลูกสลับกันครับ กว่ารดน้ำผักสลัดนี่ก็คือ ปลูกข้าวโพดแซมไปนำนี่ ได้ผลประโยชน์ อ่าสำคัญเลยครับ ดกผักแล้วก็ได้กินมะข้าวโพดต่อเลย ครับ โอ้เถ้าแก่สิ้นไปทางไหนน้อ มาลักถ่ายวิวสวนเพิ่นนั่นเด้อ อันนี้ผักบุ้งครับเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเนี่ยนะ ของเถ้าแก่สิ้น โอ้ กำลังลงผักอีกนะ คักอีหลี อ๋อ นี่ครับ วิถีชีวิตชาวบ้าน แต่ริมโขงก็สิประมาณนี้นะครับ ปลูกผักปลูกหญ้าหลังจากก็ เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกผักนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผักหอมครับ ในอย่างไปเบิ่งนานผักหอมเพิ่น อ๋อ คักดีครับ ผักหอมครับพี่น้อง สามนานบักใหญ่เลย โอ้ ของตะแก่ชิด ผักหอมเขียวคักดีครับเนาะ อืมครับ ใส่หัวสปริงเกอร์ครับ ไดขึ้นมาเอาน้ำโค้งไดขึ้นมาแล้วก็ หด ตั้งเวลาหดไว้เลย อันนี้สวนมะข้าวโพดมันเก็บเรียบร้อยครับขายเรียบร้อยอันนั้นนะ เห็นแต่ต่อมัน เดี๋ยวเพิ่นก็สิไถแล้วก็สิปลูกผักหยังต่ออีกบ่บุผมก็ได้ นี่ แล้วสะออนพวกผักหอมเพิ่นครับ หอมคักอีหลี สุดยอดเลยครับ มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับสวนเพิ่นก็ได้ บักคุงบักพริก อ่า มะเขือข่าย นี่ผักหอม อันนี้เขาเอิ้นผักไอ้ สะระแหน่ครับผักสะระแหน่ ผักเสริมบ่ ผมก็ได้ประเภทผักก็ได้บ่ฮู้ บ่มีข้อมูลมาแน่ อันนี้ผักกันครับ น่าจะเป็นผักผักเสริมต้นครับผักเสริมต้น สิมีผักเสริมต้นผักเสริมหยิกครับ ย่างเลาะสวนเพิ่นโอ้คักอีหลีครับพี่น้อง นี่ ผักบุ้งผักกาดมีเบิด ไก่ริมโค้งครับพี่น้องนี่เดี๋ยวไปสิเห็นริมโค้งมาก่อน ต้นมะพร้าวมะกล้างเพิ่น เออของตะแกสิ้นคักอีหลีนี่นี่ นี่ครับ ของตะแกสิ้น ไปทางใดน้อเห็นแต่เปเพิ่นครับ เห็นแต่เปเพิ่น อ๋อ มอง อ่า เพิ่นลากสายหดน้ำครับครับ อ๋อ เป็นสวนหมักพริกอ๋อ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคนละเจ้าครับคนละเจ้า สวนนี้ก็ได้ครับ สวนใกล้ๆกันครับ อ๋อนี่ครับ ดินฐานคักขนาดครับพี่น้อง นี่ก็ปลูกผักบุ้งคือกันครับนี่ก็ได้ ปลูกผักบุ้ง สวนผักบุ้งกำลังลงได้แปลงหนึ่งครับไถไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นผักเสริมกำลังขึ้นนะครับ ฝั่งนั้นไถไว้น่าจะเป็นสวนอ้อยครับทางนั้น <laughs> เตรียมเตรียมดินไว้เป็นสวนอ้อยครับคักดีครับพี่น้องบรรยากาศบ้านสวนครับ เดี๋ยวยางโละไปทางริมโค้งต่อครับพี่น้องหาผู้เจ้าเพิ่นบ่พ้อน่าสิไปธุระหรือจังใดบุนี่เห็นแต่เปเพิ่นเห็นแต่เปนอนเพิ่นแต่สะอ่อนสวนเพิ่นยังว่าผมก็ได้นะครับบ่ได้ย่างมาจักเทื่อผมก็ดีโอ้หม้องนอน เปนอนเพิ่นคักอีหลีหม้องนอนชิวๆเพิ่นนี่ครับ ความสุขที่อยู่ได้ที่อยู่ตามหัวตามสวนตามไร่ตามนาสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ครับ เป็นบรรยากาศสวนเพิ่นครับสวนครับอันนี้เป็นเถียงครับอันนี้เป็นเถียง เป็นหม่องเซาของล่วงเหือครับล่วงเหือครับโอ้เฒ่าแก่เพิ่นกำลังมาแล้วเฒ่าแก่สิ้น <laughs> แก่สิ้นกำลังมาอ๋อต้องใส่มาแต่ขายผักอยู่นี่ครับ <laughs> เออไปลักทายเด้อ <laughs> เอิ้นหาบ่พ้อ <laughs> เฒ่าแก่สิ้นขึ้นมาค่อยทาครับพี่น้องค่อยทาบัดนี้นี่ครับบรรยากาศเถียงที่ว่าเคยนั่ง <laughs> ที่เหลียวเห็นวางไกลๆขึ้นมาค่อยทาครับลมสังเกตเสียงลมครับพี่น้องเสียงลมพัดโอ้ยโอ้ยคักดีบรรยากาศสุดยอดเลยครับอีกฝั่งที่เป็นทางอ่าอ่ามุกดาหารครับฝั่งนั้นครับเดี๋ยวเห็นไกลตรงเรือมองของไทบ้านคักดีครับพี่น้องบรรยากาศดีขนาดเลยบรรยากาศเป็นตานอนเว้นครับ <laughs> สุดยอดเลยครับพี่น้องมีหมอนหน่อยพร้อมครับ <laughs> มีหมอนหน่อยมีตังหน่อยพร้อมนี่ครับกำลังเฮ็ดแล้วบ่จักเดือนเองครับนี่ก็ได้อันที่เป็นช่วงหนาเอ่อช่วงหน้าฝนที่เฮ็ดนะของเฒ่าแก่สิ้นเฒ่าแก่สวนผักเพิ่นครับเฮ็ดไว้เป็นหม้องอ่าพักหม้องคอยครับคักขนาดเลยครับพี่น้อง หมองตึกตรงไหลมองหมองร่วงตรงร่วงมองนะครับแถวๆนี้ หมองปากห้องหน่อยครับ สิขามหากันยากอยู่ครับทางนี้ เพราะว่าเป็น อ่า มันเป็นห้องครับเป็นห้อง เป็นห้องอีกทางหนึ่งครับ ครับ ก็เลยไปหากันยากในจังหน่อย อีกบ่หลายปีไปก็ขึ้นน้ำไอ้ ขี้ดินก็คือสิขึ้นมาเกาะครับขึ้นมาเกาะสิสามารถเฮ็ด อ่า เฮ็ดทุเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหยังได้คือเก่าล่ะครับ ปกติแล้วไทบ้านจะปลูก ผักเป็นแถวยาวเลยครับแถวนี้ แถวหิมไอ้ ริมโขงนี่ครับ แต่เพิ่นเฮ็ดเขื่อนใหม่นี่ดินมันยังบ่มาเกาะครับ ดินบ่มาเกาะก็เลย มีแต่หินมันก็เฮ็ดยากแน่ครับ อ๋อหญ้าเพิ่นเอามาปลูกไว้ครับอันนี้ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งหม้องปากห้องน้อยครับ อ๋อ ปากห้องน้อยก็มีดินขึ้นมาแหน่แล้วครับ อืมนี่ครับ เป็นปากห้องครับอันนี้ ปากห้องปากห้วยอันเนี้ยแต่น้ำมันเบิดแล้วมันก็สามารถว่า ไปหากันได้ครับ ปากห้วยปากห้องครับ ครับ มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยดีครับพี่น้อง สวยขนาดเลย เป็นไงพี่น้อง <laughs> บรรยากาศริมเขื่อนริมโขงครับ ลมพัดโว้ยโว้ยครับผมเผาหยึงเลยครับผมก็ได้ ครับ เขื่อน ตามริมโขงครับ อันนี้สิเป็นอหย่างเขาเอิ่น ติงเบ็ดครับเฮ็ดติง เฮ็ดติงเบ็ดของไอ้เทศบาลครับ หินติงหินติงเออผมก็ลืมครับหินติงเบ็ด พวกเบ็ดเพียกเบ็ดเพียนมองกันครับพี่น้อง มองเทศบาล เมื่อก่อนผมก็เคย เคยใส่อยู่ครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ลืมเบิด เบ็ดติงเบ็ดติงมอง เหือตรงเหือมอง มารวมอยู่หม่องนี้เบิดครับพี่น้องแถวนี้ พวกเบ็ดพวกมองใส่แล้วป้าไว้ตาม อ๋อนี้เลย ตามแต่ฟังเลยครับ บ่ต้องย่านว่ามันเสีย <laughs> ครับมีภัยหลักกันครับ อันนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ อีหยังน้อนี่เนาะ โอ้น่าสิเป็น ใส่กุ้งครับอันนี้กุ้ง โอ้ ขวดไอ้ ขวดน้ำพลลิตรมาเจาะทางนี้ อ่าน่าจะเป็นใส่กุ้งครับอันนี้ เออผมกับเพิ่งเคยเห็นคือกันครับ อืมภูมิปัญญาของชาวบ้านครับ ขวดน้ำพลลิตร มาต่อเจาะต่อกันแล้วก็ตัดปากมัน เอ่อมาทางนี้ครับ เสียวอาหารเข้าไปอาหารเข้าไปในนี่แล้วก็ กุ้งเข้าไปแล้วก็ ออกบ่ได้ครับนี่นี่ หูเจาะไว้เป็นน้อยๆน้อยๆอยู่ อืมครับ อ๋อ เป็นไส้ครับไส้กุ้งครับ อืมไส้กุ้งครับพี่น้อง โอ้ความคิดคนนี่ก็แน่นอนอยู่เด้ ไส้กุ้งใส่ตามน้ำโขงครับ อันนี้เป็นม่องครับม่องม่องอย่างครับม่องอย่าง โอ้โหอยู่ครับ เรือของไทบ้าน เป็นวิถีชีวิตของไทบ้านครับ ชาวลุ่มแม่น้ำโขง ก็สิมีเรือโตงเรือมองจังซี่แหละ ครับ ถ้าไกลๆแถวไอ้ ตามหิมตะฟังนี่ก็สิเอา พายเอาไปได้ครับ เป็นพายเอาไป เอาไม้พายพายไป ถ้าออกไปว่างเนี่ยก็ใส่เครื่อง เครื่องลากออกไปครับ มันจังบ่เมื่อยว่าเถาะ <laughs> นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตชาวริมโขงครับพี่น้อง ริมโขง นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิต ของชาวริมโขงครับ หาอยากหากินแบบ สบายสบายแบบพอเพียงครับ มีเหือโตงเหือมอง เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งใด ได้เท่าแก่สิ้น ครับ ได้เท่าแก่สิ้น โอ้ได้น้ำขึ้นไป อ่าหดผักครับ ได้น้ำขึ้นไปหดผัก ครับ อืม นี่ครับ อ๋อ ได้แห้งเป็นแห้งเลยครับ สายแบบ ใส่กับท่อ พี วี ซี ทางกันไป ครับ ไปหด อ่า หดผักครับหดผัก แถวพุ่นล่ะ แถวเราลงมาตะกี้นะครับเนาะ ครับ ชีวิตชาวบ้านครับพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปไป เลาะริมโขงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงมา แคมท้ายเทื่อผมก็ได้มีแต่ไปเลาะทางอื่น ได้มีโอกาสได้ <laughs> เลาะว่าทางนี้ก็เลย ถ่ายวิวให้พี่น้องได้เบิ่งครับแถวบ้านผมนะครับเนี่ย วิวทิวทัศน์แถวบ้านผม หลังจากเก็บเกี่ยว เอาหน้าปีแล้วก็ นี่แหละแถวบ้านก็สิมาหา อ่าอยากหากินตามน้ำคลองแล้วก็ ใช้ชีวิตตามริมโขงนี่ครับ มีโอกาสจะได้มาเก็บภาพบรรยากาศมา ฝากพี่ฝากน้องโอกาสหน้าครับโอกาสหน้า คลิปนี้สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ